ในธีมไฮโดรโปนิกสร้างอาชีพค่ะ บูรณาการทุกกลุ่มสาระเลยนะคะ และทำสลัดโลโดยใช้ผักผักไฮโดรโปนิกค่ะ เอาลุยเลยค่ะลูก
ไฮโดรโปนิกส์สร้างวิชา
พัฒนาความรู้
สู่เส้นทางอาชีพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองไฮโดรโปนิกสร้างอาชีพสองคือการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงและต่อยอดกับสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นหลังการเรียนรู้ เสริมสร้างทั้งสติปัญญา ทักษะ ทั้งเจตคติที่ทำให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาการดำเนินชีวิต หรือเรียกง่ายๆก็คือสิ่งที่เราทำได้จากการเรียนรู้จริงๆ ไม่ใช่แค่เพียงการท่องจำแต่น้อมนำมาปฏิบัติได้ พวกเราเริ่มฝึกกันตั้งแต่การคิดคำนวณ การตั้งราคาขาย การสังเกต การเจริญเติบโตของพืช การทดลองหาคุณภาพน้ำ และเราได้วางแผนธุรกิจเข้าใจการตลาดมากขึ้น เราเริ่มฝึกกันตั้งแต่เพาะเมล็ด ดูแลจนถึงการเก็บเกี่ยว และได้รู้ถึงคุณค่าของโภชนาการ และประโยชน์ของการบริโภคผักที่ปลอดภัยค่ะ
ครูพนากรครูพนากร
พวกเราได้เลือกแบบบรรจุภัณฑ์และสร้างแบรนด์สินค้าค่ะ
ครูพนากร
And can and can speak English for communication and promote the product ค่ะ
ดังนั้นการเรียนรู้ผ่านผักไฮโดรโปนิกสร้างอาชีพสองไม่เพียงแต่ได้ความรู้ด้านการเกษตร แต่เป็นการบูรณาการทุกวิชา และสามารถพัฒนาสมรรถสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้ค่ะ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญชิมฝีมือของพวกเราได้เลยค่ะ
เอาไปขายได้ทำขายได้ไหมลูกตอนนี้
ใช่ค่ะ
ทำขายได้ไหมลองขายปิดเทอมนี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวให้คุณครูเขาเช็คมาว่าปิดเทอมนี้ได้กำไรเท่าไหร่
เคยทำขายไหมลูก
อะไรอย่างเงี้ย
เคยไปขายกันหรือยัง เคยไปออกบูธขายยัง
ที่ไหน
เราเคยไปที่หมู่บ้านศีลห้าค่ะ เราได้เดินไป
ใช่ค่ะ ได้ไปได้วัด
ได้กำไรเท่าไหร่ลูกวันนั้นได้กำไรไหม
ก็พอได้ค่ะ
ได้พอได้
วันนั้นวันนั้นพระอยากฉันแต่ว่าพระบอกว่า
เลยเวลาแล้ว
เลยเวลาแล้ว
ปลูกเองปลูกเองด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะผักเราเป็นผัก
ปลูกเอง เราเราเราซื้อเมล็ดพันธุ์
ใช่ค่ะ อันนี้สามารถชิมได้ค่ะ
เราทำอาหารที่ต้องใช้มือจับเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังอย่างมากคืออะไร
คือความสะอาดอะค่ะ คือเราเวลาเราทำเราก็ต้องสวมถุงมือ
อ่าสวมถุงมือแต่เอามือที่สวมถุงมือไปจับมันทุกอย่างเลย
<laughs> ได้ไหม
ได้ไหมคะต้องระวังไหมเอออันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ
เอาไงลูก เอาไงลูก เอ๊ะ เสิร์ฟดีไหมนะ เอาคืนมาดีกว่า
ให้ให้ชิมยังไงคนละ
คนละคำ
ให้ให้ท่านเลยให้ท่านคนละ
อันนี้มี take home ให้พวกท่านด้วยใช่ไหมคะ อันใส่กล่องนี้ take home ค่ะ อันนี้ชิมก่อนอันนั้น take home ใช่ปะแก้วพี่พูดถูกปะเนี่ยอ่า take home
อันนี้สลัดน้ำจิ้มสลัดก็ผสมกันเอง
ใส่ไส้กรอก
อ่าดูวิธีการทำค่ะ ครูเอเหมือนโล่งนะ
ต้องแช่นานแค่ไหนแผ่นแป้ง ไม่งั้นมันจะ
ใช้มือได้ปะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ดูไม่ดีค่ะภาพที่ออกมา
ต้องทำว่าแบบดึงได้ อุ๊ย อร่อย อะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาแบบ take home เลยแล้วกัน